อยู่ใกล้บ้านค่ะ รถเมล์ผ่านหลายสายเลย อยู่ใกล้ห้าง สะดวกกับข้าวห้างก็อร่อย
เพราะว่าอาจารย์มีประสบการณ์จากการทำงานเรือจริง แล้วก็พี่ๆน่ารักมากค่ะ พี่ๆ staff คอยช่วยเหลือและก็แนะนำดีมาก
คือที่นี่หลาย ๆ อย่างก็คือตอบโจทย์กับที่เราต้องการก็คือได้เรียนภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็ F and B แล้วก็ได้ฝึกงาน หก เดือนตามที่สายเรือเขา request ก็เลยเลือกเรียนที่นี่
แอร์หนาวมากแอร์หนาวมาก
อาจารย์เชียร์ให้พูดภาษาอังกฤษดีมากเลย อาจารย์ไม่เคยด่าเลยว่าแบบพูดไม่ได้สำเนียงไม่ดี เขาก็เชียร์เชียร์เชียร์เรื่อยๆเชียร์ตลอดเชียร์ทุกครั้งเชียร์จนแบบเชียร์
ใช่ค่ะ อาจารย์ทุกคนที่นี่เป็นกันเองมาก แล้วก็คือสิ่งที่เรียนก็สามารถไปใช้ในประสบการณ์จริงได้มากเหมือนกัน
แล้วก็อาจารย์มีประสบการณ์จริง จากเรือสำราญ
ตอบได้ทุกอย่าง
คุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดัน
เราพร้อมผลักดัน
เย้